เราจะทำยังไงกันดีอะมินเนี่ยนพวกเนี้ยต่อต้านนายใหญ่เลยนะฉันไม่ได้ตั้งใจนะพวกมินเนี่ยนพวกเนี้ยเข้าใจฉันผิดไปเองทุกอย่างฉันไม่ได้เป็นคนทำนะจะบอกให้เฮ้ยพวกเราไม่เชื่อออกไปนายจงออกไปเดี๋ยวนี้เลยใช่แล้วนายมาเขียนตบฟรีบนหัวฉันเฮ้ยวันนี้ฉันโดนตบฟรีทั้งวันเลยเจ็บหัวมากเลยใช่แล้วใช่แล้วเราไม่ต้องการเขาเขาขโมยแอบกินกล้วยของฉันด้วยนะฉันเกลียดเขามากเลยใช่แล้วใช่แล้วเขาแอบเป็นชู้กับแม่ของฉันด้วยเฮ้จริงเหรอนี่เขาก็แอบไปกิ๊กกับน้องสาวฉันด้วยนะเฮ้ยถ้าอย่างนั้นพวกเราปล่อยเขาไว้ไม่ได้แล้วใช่แล้วใช่แล้วเอาเขาออกไปเดี๋ยวนี้เลยเพราะเราไม่ต้องการเขาเอาเขาออกไป
เอาเขาออกไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NNB ค่ะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox เช่นเคย เอาละสิ วันนี้เนี่ยพวกมินเนี่ยนเนี่ยเข้าใจบิ๊กบอสของเราผิดไปนั่นเองนะคะ ใครเป็นตัวการในเรื่องนี้ เดี๋ยวเราจะไปค้นหาตัวการกันดีกว่าค่ะน้องๆ ไปกันเลย ไปจัดการเขาก่อนเลยเฮ้ยใครกันแน่ที่เป็นตัวการทำให้เพื่อนๆของฉันเกลียดบอสของฉันขนาดนี้ ฉันจะต้องจัดการนายให้ได้เลยคอยดูสิเฮ้ยรู้สึกว่าทางผ่านของเราเนี่ยอุปสรรคเยอะจังเลย เอาล่ะด้านหน้าของเราคืออะไรเนี่ยโอ้โหแสงเลเซอร์เหรอเนี่ยชวบเอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไหม้ตูดฉันเลย ระวังด้วยนะ ทางด้านหน้าของเรามีมินเนี่ยนประท้วงอยู่ เฮ้ยนี่พวกนายจะเยอะไปไหนเนี่ยชวบเฮือกฉันตกลงไปตายเลยอะทุกคนเฮ้อไม่นะ เอาใหม่อีกรอบชวบเรียบร้อยพวกเราไม่ต้องการบอสคนนี้ ใช่แล้ว เอาเขาออกไปเดี๋ยวนี้เลยเฮ้ยพวกนายจะเลิกประท้วงกันตอนไหนเนี่ยชวบเฮ้ยแย่แล้วด้านหน้าของเราเลเซอร์แล้วเนี่ย เอาละฮึบฮึบเฮ้ยเกือบไปแล้วชวบชวบวู้ฮู้เรียบร้อย ผ่านมาได้แล้วเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยพัดลมเหรอเนี่ยเฮ้ยโอ้โหดูสิด้านบนแสงเลเซอร์เต็มไปหมดเลยเอ้ยฉันจะต้องผ่านไปให้ได้เพื่อไปช่วยบอสของฉันเอาละมามุมนี้มามุมนี้อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเฮ้ยเรียบร้อยเราผ่านมาได้แล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยแย่แล้วข้างบนเฮ้ยนึกว่าฉันจะต้องขึ้นไปด้านบนนั้นเนี่ยเอาละเรียบร้อยทางด้านหน้าของเราชืบเอ้ยชวบเอ้ยตึงตึงตึงขอผ่านไปหน่อยนะเกือบตกเกือบตกเอาละเรียบร้อยวู้ฮู้ในที่สุดฉันก็ผ่านมาแล้วเหรอเนี่ยอึบอึบอีกรอบอีกรอบนึงเฮ้ยนายจะไม่มีทางผ่านไปเด็ดขาดเฮ้ยไม่มีทางหรอกฉันผ่านมาแล้ว <laughs> เฮ้ยทางด้านหน้าของเราบอสคนนี้จงออกไปใช่แล้วใช่แล้วเขากินกล้วยของฉันเฮ้ยทุกคนกำลังเข้าใจผิดกันอยู่นะเนี่ยคนกินกล้วยคือฉันเอง <laughs> เฮ้ยโอ้ด้านนี้เต็มไปหมดเลยขอฉันไปหน่อยนะเพื่อนๆชวบจืบเอ้ยเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยนี่คือเมฆเหรอเนี่ยก้อนเมฆใช่ไหมขอฉันไปหน่อยนะชวบเอ้ยเกือบไปแล้วเกือบตายเอาละด้านหน้าของเราอึ๊บขอไปหน่อยนะเพื่อนๆเอาละเรียบร้อยเฮ้ยนี่ยังไม่จบอีกแล้วเนี่ยฉันจะต้องผ่านไปให้ได้เลยชวบเฮ้ยไม่ไกลสิฉันจะชนนายเฮ้ยไม่มีทางสลองฉันผ่านมาเรียบร้อยแล้วเอาละด้านหน้าของเรา มันจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันอีกเนี่ยพวกเราไม่ต้องการบอสคนนี้ใช่แล้วใช่แล้วเอาเขาออกไปเขาเป็นชู้กับแม่ของฉันด้วยนะเฮ้ยนั่นพวกนายมันคือข่าวลวงต่างหากล่ะเฮ้ยฉันจะต้องแก้ข่าวนี้ให้ได้เลยโจแอบเฮ้ยเร็วๆเข้าสิมินเนี่ยนระวังอันตรายด้านหน้าด้วยนะโอเคเลยเฮ้ยด้านหน้าจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันอีกเนี่ยเอาล่ะผ่านไปให้ได้เลยพวกเราโอเคโจแอบเฮ้ยแย่แล้วไม่ใกล้ฉันเร็วๆเข้าสิฉันจะชนตูดนายเฮ้ยไม่มีทางสลอกตูดฉันยิ่งเล็กอยู่เอาละมาต่อวู้ฮู้เรียบร้อยฉันผ่านมาถึงตรงนี้แล้วเหรอเนี่ยแล้วด้านหน้าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยวิวาวิวาวิวาเฮ้ยเสียงอะไรเนี่ยใครผ่านมาทางนี้ฉันจะฆ่าทิ้งให้หมดเลยเฮ้ยทำไมโหดจังเลยเฮ้ยแย่แล้วมินเนี่ยนเพื่อนของเราเริ่มเพี้ยนกันแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยถึงขนาดประท้วงจะฆ่ากันเลยเฮ้ยฉันขอผ่านไปหน่อยนะทุกคนเฮ้ยเกือบตายเจวบเจวบอีกนิดเดียวฮึบอึบเฮ้ยฉันจะไปอยู่ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวนะนี่ฉันมาติดอะไรอยู่ตรงนี้เหรอเนี่ยเฮ้อแย่แล้วแล้วมันจะลงไปที่ไหนล่ะคราวเนี่ยเฮ้ยขอกระโดดลงไปด้านล่างหน่อยก็แล้วกันนะชแวบ แย่แล้ว เอ๊ะ ฉันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยนี่นายพวกเราไม่ต้องการบอสคนนี้เขาแอบกินกล้วยของเพื่อนฉันและที่สำคัญเขาเป็นชู้กับแม่ของฉันด้วยเฮ้ยฉันไม่ได้เป็นชู้กับแม่ของเขานะเราแค่เริ่มกิ๊กกันเท่านั้นเองอะแล้วกล้วยฉันก็ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย กล้วยผมเป็นคนกินเองนะครับ เดี๋ยวทุกอย่างผมจะเป็นคนจัดการให้เองนะครับแชบ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนไปจัดการตัวการปล่อยข่าวลวงนี่เองเอาละ ตัวการอยู่ที่ไหนนายจะต้องโดนจัดการแน่นอนนายกล้าปล่อยข่าวให้บอสของฉันเสียหายเหรอเนี่ย นายต้องโดนแน่นอนนายอยู่ที่ไหนฉันอยู่ข้างบนนี่นะสิฉันจะไม่มีทางบอกนายเด็ดขาดเลยว่าฉันอยู่ตรงไหน นี่มีเสียงตอบรับด้วยเอาละเดี๋ยวเราจะไปจัดการเขากันดีกว่าชแวบ นี่พวกนายกินกล้วยแล้วทำไมทิ้งขว้างกันแบบนี้ล่ะเนี่ยเฮ้ยเกือบเลื่อนหัวแตกเลยเอาละมินเนี่ยนตามฉันมาทางนี้เร็วๆเข้าสิโอเคเลยเอาละชแวบเราจะต้องตามเพื่อนๆไปซะแล้วเพื่อที่จะไปหาตัวการเฮ้มีของขายด้วยเหรอเนี่ยใช่แล้วถ้านายสนใจก็ซื้อได้นะ มันรู้สึกว่ามันจะแพงมากเลยนะฉันไม่มีตังค์สักบาทนะสิเอ้ยนี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยพวกเราลงมาด้านล่างแล้วเหรอใช่แล้วพวกเราจะช่วยนายเองนะมินเนี่ยนไปเร็วๆเข้าสิตัวการอยู่ข้างในนี่เองโอเคเลยทุกคนเฮ้อบิ๊กบอสของเราน่าสงสารจังเลยเฮ้นี่กล้วยนี่นะเฮ้ยขอฉันกินนายหน่อยได้ไหมอ่ะเฮ้นายจะบ้าแล้วเหรอนายจะมากินฉันได้ยังไงอ่ะนี่ฉันเป็นของปลอมนะเฮ้ยฉันขอเลียได้ไหมอ่ะนายจะบ้าแล้วเหรอก็บอกว่าของปลอมไง ทำไมมันเหมือนของจริงจังเลยอ่ะเฮ้อฉันยิ่งหิวซะด้วยนะเนี่ยบิ๊กบอสไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมจะช่วยคุณเองขอบใจมากเลยนะมินเนี่ยนไปจัดการเขาที ใครก็ไม่รู้ปล่อยข่าวลวงให้ฉันเนี่ยเธอชีวิตฉันทั้งชีวิตยังไม่เคยเป็นชู้กับใครเลย ให้แน่นะครับบิ๊กบอส เอาล่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่าตามผมเข้ามาเลยมินเนี่ยนโอเคเลยทุกคนรอฉันด้วยก็แล้วกันนะชแวบเรียบร้อยแล้วเฮ้นั่นด้านในเป็นห้องบูชากล้วยนะสิเขาไม่ให้ใครเข้าไปนะ นี่กล้วยที่นี่กลายเป็นพระเจ้าไปแล้วล่ะเนี่ยเอาเราไปกันต่อดีกว่าชแวบชแวบอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวฮึบเรียบร้อยว้าวในที่สุดมินเนี่ยนก็มาแล้วเอาล่ะตามพวกเราเข้ามาเลยเร็วๆเข้าสิโอเคเลยนะทุกคน คืออึ๊บชแวบฉันจะไปมุมไหนดีล่ะคราวเนี่ยว้าวทำไมที่นี่ตังเยอะจังเลยเอาล่ะฮึบฮึบอึ๊บมันขึ้นไม่ได้อะทุกคนฉันจะไปมุมไหนชแวบเรียบร้อยขึ้นมาได้แล้วเหรอเนี่ยเอาล่ะไปตรงไหนต่อตามพวกเรามาทางนี้เลยเร็วๆเข้าสิโอเคเลยขอฉันไปด้วยคนนะทุกคนเอาละ ตัวการอยู่ที่ไหนเนี่ยเราจะต้องไปตามหาเขาให้ได้เลยใช่แล้วตามพวกเรามาทางนี้สิเดี๋ยวพวกเราจะพาไปเองนะโอเคเลยฮึบเรียบร้อยขึ้นมาแล้วเหรอเนี่ยเอาล่ะมินเนี่ยนตามพวกเรามาเร็วๆเข้าสิใช่แล้วใช่แล้วตามมาเลยโอเคทุกคนรอฉันด้วยก็แล้วกันนะฮึบชแวบขึ้นมาด้านบนแล้วฮึบ ทำไมที่นี่ตังเยอะจังเลยล่ะเนี่ยมีคนขโมยตังมาไว้ที่นี่นะสิว้าวจริงๆเหรอเนี่ยเฮ้ยพวกเขาทำไมใช้ตังเยอะแบบนี้ล่ะอ้าวฉันจะไปยังไงล่ะกระโดดขึ้นมาสิเร็วๆเข้าโอเคเลยฮึบ ฉันรู้สึกว่าฉันหนักตูดมากเลยนะตอนเนี้ยเฮ้มินเนี่ยนนายตลกจังเลย คนมันหนักตูดนะสิเอาเร็วๆเข้าตามฉันมาทางนี้เลยนะระวังลาวาด้วยล่ะว้าวลาวาที่นี่เยอะจังเลยฮึบเฮ้ยเสียดายตังค์ที่นี่จังเลยนะเนี่ยดูสิจมไปในลาวาหมดเลยเฮ้ยอย่าเสียดายตังค์ที่นี่เลยนะรีบตามพวกเรามาเร็วๆเข้าใช่แล้วใช่แล้วตามมาเลยโอเคเลยทุกคนขอฉันตามไปด้วยนะเฮ้ยทำไมบันไดที่นี่สูงจังเลยนู่นไงเจ้าตัวการอยู่บนเมฆนู่นน่ะเร็วๆเข้าตามฉันมาสิโอเคเลยทุกคนเฮ้ยฉันต้องใช้หน้าในการถูขึ้นไปแหละเนี่ยอืดอืดอืดเอ้ยแสบหน้าไปหมดแล้วทุกคนเฮ้ยแย่จังเลยจมูกของฉันไม่เหลือแล้วตอนเนี้ยนายอย่าเพิ่งบ่นได้ไหมมินเนี่ยนรีบๆขึ้นมาเร็วๆเข้าสิโอเคเลยรอฉันด้วยก็แล้วกันนะเฮ้ยไปหมดแล้วหน้าของฉันทุกคนโอ้โหแสบไปหมดแล้วเฮ้ยในที่สุดก็ขึ้นมาถึงแล้วเหรอเนี่ยระวังด้วยนะเจ้าลูกอมสีชมพูเนี่ยอันตรายมากเลยมันไม่ใช่ลูกอมมันเป็นหมากฝรั่งนะสิ หมากฝรั่งแล้วเนี่ยฮึบเราจะต้องผ่านไปเฮือก ทำไมฉันล้มล่ะเนี่ยเฮ้ยแย่จังเลยรู้สึกว่าเราใช้มินเนี่ยนเนี่ยจะบังคับยากมากๆเลยนะคะในการกระโดดแต่ว่าเราได้ซื้อมาแล้วเราก็ต้องใช้คุ้มนั่นเองไปกันต่อเลยมินเนี่ยนนายจะต้องผ่านไปให้ได้เฮือกฉันไปไม่ได้ <laughs> เอาใหม่อีกรอบนึงไปกันต่อดีกว่าทุกคนอืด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  รอบนี้ฉันจะต้องผ่านไปให้ได้เลยเร็วๆเข้ามินเนี่ยนฉันเป็นกำลังใจให้นายอยู่นะโอเคเลยทุกคนขอบใจมากเลยนะตามฉันมาทางนี้เฮ้ยเออเฮือกเพื่อนของเราลื่นปื๊ดลงไปแล้วเอาล่ะมามุมนี้ดีกว่าฮึบ อีกนิดเดียวโอ้โหเรียบร้อยแล้วเอาละคราวนี้นายตามฉันมาเลยโอเคเลยเพื่อนๆฮึบเฮ้ยขอไปด้วยหน่อยนะชวบเฮ้ยฉันห้ามตกลงไปเด็ดขาดเลยฉันขี้เกียจไปเริ่มต้นใหม่นะเนี่ยเอาละเรียบร้อยนี่ยังจะมีกล้วยอยู่ตรงนี้อีกแล้วเนี่ยเฮ้ยพวกนายทำไมกินทิ้งกินขว้างแบบนี้ล่ะเนี่ยเอาละทุกคนรอฉันด้วยนะฮึบเฮ้ยชวบเรียบร้อยว้าวสุดเจ๋งไปเลยในที่สุดพวกเราก็ผ่านมาได้แล้วเอาละเข้ามาด้านในกันเลยเอ๊ะด้านในนี่จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยทำไมที่นี่มันมืดจังเลยนี่ฉันต้องกระโดดลงมาใช่ไหมชวบเรียบร้อยแล้วเอ๊ะไปไหนกันหมดแล้วอาลามินเนี่ยนตามพวกเรามาเลยใช่แล้วใช่แล้วระวังด้วยนะลำแสงพวกเนี้ยอันตรายมากเลยโอเคเลยทุกคนฮึบเฮ้ยฉันจะไม่มีวันโดนแน่นอนชวบอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวฮึบเฮ้ยเรียบร้อยในที่สุดฉันก็ผ่านมาได้แล้วเฮ้ยเพื่อนๆรอฉันด้วยสิเร็วๆเข้าสิมินเนี่ยนพวกเรากำลังวิ่งรอนายอยู่นะเนี่ยเฮ้ยฉันจะไปยังไงล่ะเนี่ยลำแสงพวกนี้เฮ้ยขอไปหน่อยนะชวบเฮ้ยเกือบไปแล้วเฮ้ยทำไมมันเยอะแบบนี้ล่ะเนี่ยมีทั้งกล้วยด้วยเฮ้ยฉันจะลื่นตายไหมเอาแล้วเรียบร้อยผ่านมาแล้วว้าวฉันชอบของเล่นพวกนี้มากเลยแต่ว่าฉันไม่ชอบนะทุกคนเฮ้ยฉันจะตกลงไปตายไหมเนี่ยเรียบร้อยในที่สุดฉันก็ผ่านมาแล้วเอาละชวบ ทำไมอุปสรรคที่นี่มันเยอะจังเลยเอาละไปตัวไหนต่อดีละคราวเนี่ยขอมุมนี้ก็แล้วกันนะเอาละเรียบร้อยอืดเร็วๆเข้ามินเนี่ยนเพราะเรารอนายอยู่นะโอเคเลยทุกคนเอาละขอฉันไปด้วยหน่อยสิเอาละระวังลำแสงพวกนี้ด้วยโอเค เฮ้ยนี่อุปสรรคของฉันทำไมมันเยอะแบบนี้ล่ะเนี่ยโอ้ไม่นะพระเจ้าช่วยกล้วยทอดเฮ้ยฉันยังไม่อยากมาตายตรงนี้นะเนี่ยเฮ้ย เรียบร้อยผ่านมาแล้วเหรอเอ๊ะทางด้านหน้าของเราคืออะไรเนี่ยระวังด้วยนะมินเนี่ยน เสียงจากลำโพงนะสิมันจะทำให้พวกเราตกลงไปตายได้นะเฮ้ยฉันโดนเข้าให้แล้วเฮ้ยแล้วฉันจะโดนไหมเนี่ยเฮ้ยอย่าโดนนะอย่าโดนนะขอร้องเฮ้ยชวบเรียบร้อย เกือบไปแล้วเอาละทางด้านหน้าของฉัน เฮ้ยเรียบร้อยเฮ้นี่พวกนายทำอะไรกันอยู่ล่ะเนี่ยที่นี่เป็นตู้เกมหรรษานะสิใช่แล้วใช่แล้วถ้านายอยากจะผ่านไปได้นายก็ต้องเข้าไปเล่นในตู้เกมนี้ก่อนใช่แล้ว <laughs> ฮ่าตู้เกมคิงคองนะสิ เฮ้ย เกมลิงเหรอเนี่ย ใช่แล้ว นายอยากจะเอาชนะฉันไม่ใช่เหรอ ลองเข้าไปพิสูจน์ตัวเองดูสิเฮ้ยได้เลยทุกคน ฉันจะต้องผ่านไปให้ได้เลยเฮ้ยเรียบร้อย เอาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะคราวเนี่ย เฮ้ย ระวังถังไม้โอ๊กด้วยนะ มันกำลังหล่นลงมาแล้ว เฮ้ย มันจะมาโดนหัวฉันไหมเนี่ยเฮ้ยห้ามโดนเด็ดขาดเลย เอาละอีกกี่ขั้นกันเนี่ยทุกคน เฮ้ เพื่อนๆของฉันไปไหนหมดแล้ว นายไปก่อนเลยมินเนี่ยน พวกเราโดนถังไม้โอ๊กทับหัวนะสิเฮ้ยแย่แล้วเพื่อนๆของเรา เฮ้ย ฉันจะโดนด้วยไหมเนี่ย เฮ้ย ถังไม้โอ๊กมาแล้วเฮ้ย เกือบไปแล้ว เกือบโดนถังไม้โอ๊กทับหัวนะเนี่ย เฮ้ย ในที่สุดเราก็ออกมาได้แล้วเหรอ เอ๊ะ ที่นี่เขาให้ทำอะไรเหรอ เขาให้ตอบคำถามในสิมินเนี่ยน แต่ว่านายไม่ต้องตอบหรอกนะ นายตามฉันมาได้เลย เพราะว่าฉันน่ะมาเล่นแล้วรอบนึง โอเคเลยทุกคน งั้นฉันขอตามไปก็แล้วกันนะ ตามมาทางนี้เลยมินเนี่ยน เอ๊ะ น้ำชา ใช่แล้ว เดี๋ยวฉันจะพานายไปหาทางออกเองนะ เพราะว่าฉันมาเล่นแล้วรอบนึง โอเคเลยทุกคน ว้าว เรียบร้อย ในที่สุดเราก็ออกมาได้แล้วเหรอเนี่ย ใช่แล้ว ตามฉันเข้ามาด้านในสิมินเนี่ยน ฉันจะพานายขึ้นไปด้านบนนะ ด้านล่างน่ะ มีมินเนี่ยนเพี้ยนเต็มไปหมดเลย แย่แล้วเพื่อนๆของเรากำลังเพี้ยนกันแล้วเหรอเนี่ย ลงมาหาพวกเราเร็วๆเข้าสิ ใช่แล้วใช่แล้ว ลงมาอยู่กับพวกเราสิฉันจะไม่ยอมลงไปเพี้ยนกับพวกนายแน่นอน เฮ้ยหนีกันดีกว่าเฮ้ยนี่ขนาดพรรคพวกเดียวกัน ฉันยังกลัวเลยนะเนี่ยเฮ้ยจะแวบขึ้นมาด้านบนแล้ว เฮ้ย ฉันจะไม่ยอมโดนพวกนายจับไปเป็นมินเนี่ยนเพี้ยนเด็ดขาดเลยเฮ้ยดูสิทำไมพวกนายก่อม็อบกันเยอะแบบนี้ล่ะเนี่ย นี่นาย มาเล่นกับพวกเราหน่อยสิ ใช่แล้วใช่แล้ว พวกเราไม่มีเพื่อนนะเนี่ย นี่กองพืบขนาดนั้น พวกนายยังจะบอกไม่มีเพื่อนอีกแล้วเนี่ยท่าทางจะเพี้ยนกันไปหมดแล้วนะเนี่ย เฮ้ย เพื่อนของฉัน ใครกันแน่ที่เป็นคนล้างสมองเพื่อนของฉันแบบนี้ ฉันจะต้องจัดการนายให้ได้เลยคอยดูสิ ดูสิ พวกเขากำลังขึ้นมากันแล้ว ขึ้นไปเร็วๆเข้าสิพวกเรา ต่อตัวกันขึ้นไปเลยเฮ้ย ดันตูดฉันที ฉันจะไปกัดขาพวกเขา แย่แล้ว เอ้า ไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย แย่แล้วแย่แล้ว เมื่อกี้มินเนี่ยนพวกนั้นกัดขาฉันด้วย เฮ้ย เจ็บไปหมดเลย เฮ้ย เกือบไปแล้วเนี่ย เกือบฉันโดนกัดด้วย นี่นายใช่ไหมที่เป็นคนก่อเรื่องขึ้นทั้งหมด ถั่วต้ม ถูกต้องแล้ว <laughs> ฉันขอด้วยหน่อยสิถุงหนึ่งกำลังหิวอยู่เลยนะเนี่ย เฮ้ ถ้านายกินแล้วนายจะตดนะ ไม่ใช่แล้ว ฉันไม่ได้มาขายถั่วต้มซะหน่อยเจ้าเด็กแสบ เฮ้ย นายเนี่ยนะ เอาละ ถ้านายอยากจะชนะฉันละก็ นายจะต้องมาแข่งเต้นกับฉัน เหมือนเพื่อนๆด้านหลังของฉันนี่ไง เอ๊ะ นี่ แข่งเต้นอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ป๊อตหรือเปล่าเราจะเด็กแสบถ้าป๊อตนายก็กลับบ้านไปได้เลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่มีทางซะหรอกฉันจะต้องทำเพื่อเพื่อนๆของฉันให้ได้เลยเอาล่ะถ้าอย่างนั้นก็มาแข่งกันเลยเจ้าหนูน้อยไม่มีใครเคยชนะ step dance ของฉันได้เฮ้ยขาฉันพลิ้วไหวมากเลยเฮ้ยถ้าอย่างนั้นก็มาลองแข่งกันหน่อยก็แล้วกันนะเฮ้ยขานายพลิ้วไหวใช่ไหมนี่เลยกดล่างบนบนด้านข้างด้านล่างบนบนเฮ้ยบนโต๊ะสองเฮ้ยล่างโต๊ะอีกสองเฮ้ยนี่ฉันไม่ได้มาขายหวยรัฐบาลนะเนี่ย <laughs> เอาล่ะกดต่อเฮ้ยด้านข้างด้านล่างด้านข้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 างเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเร็วแบบนี้ล่ะเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าฉันบอกแล้วไงสเต็ปของฉันมันเทพมากไม่มีใครชนะฉันได้หรอกฮ่าจ้าฮ่าจ้าอินี่ซาลาเปากล้วยแขกถั่วต้มฮ่าจ้าฮ่าจ้าอินี่ซาลาเปากล้วยแขกถั่วต้ม เมื่อไหร่ฉันจะชนะเนี่ยฮ่าชาชาเต็มหัวไปหมดแล้ว แข่งต่อก็ดีกว่านี่ไงนี่ไงอีกนิดเดียวฉันกำลังจะชนะแล้วเฮ้ยฉันจะแพ้แล้วเหรอเนี่ย เอาไปเลยพลังกินเตาตุ้มเฮือก ถ้ากินเตานายจะแรงขนาดนี้ฉันขอตัวตายดีกว่า เรียบร้อยวู้ฮู้ในที่สุดเราก็ชนะแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยนายน่าจะอาบน้ำบ้างนะกินเตาเหม็นชะมัดยากเลยฉันไม่ได้อาบน้ำมาเป็นปีแล้วล่ะนะ <laughs> ว้าวดูสิรางวัลตอบแทนของพวกเราก็คือกล้วยเหรอเนี่ย กล้วยเยอะมากๆเลยว้าวสุดเจ๋งไปเลยทุกคนเฮ้ยกินทั้งชาติฉันก็ไม่หมดนะเนี่ยว้าวสุดเจ๋งไปเลยดูสิใช่แล้วโอ้โหฉันหอบกลับบ้านด้วยได้ไหมเอาเลยทุกคนเอาเลยแบ่งกันเลยวู้ฮู้ในที่สุดเราก็ชนะแล้วเหรอเนี่ยแล้วเราก็ได้กล้วยมากินด้วยทุกคนโอ้ยฉันนอนอาบทั้งปีก็ยังไม่หมดเลยนะเนี่ยสุดเจ๋งไปเลยวู้ฮู้เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆชอบกับคลิปนี้กันหรือเปล่าคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่นุ้ยด้วยเอาล่ะสำหรับวันนี้พี่นุ้ยก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายไปแล้วจ้า